นี่ไง หนึ่งสองสามสี่ใช่ไหม
สี่ เรายังไม่ได้
ฉันมีสี่คน
ปั๊บ ต้องเครื่องเบ็ดไปตรงไหน
เรามาตกปลากันเถอะ
มีสี่คน
เวลาตกปลาจะได้ตังค์เยอะด้วย
พาพี่หมาไปฝึกหน่อย
มันตกปลาได้
ไปทุกคนขึ้นเรือฉันมาเลยขึ้นเรือฉันมา
ของใหญ่ขึ้น
สี่คน
นั่งได้สี่คนพอดีเลย
เพื่อน มึงจะพาเขาไปก่อนไหนเขายังอยู่ใน
เรือบ้าบ้าบ้า
tutorial อยู่เลยเดี๋ยวเขาค้าง
มานั่งเร็ว
เนี่ยมันค้างนะถ้าเกิดอยู่ใน tutorial แล้วมึงไปเกาะอื่นน่ะ
อะไร
แม่มันค้างนะถ้าเกิดมันยังอยู่ใน
เกาะอื่น
tutorial แล้วมึงไปเกาะอื่นน่ะ
เกาะอะไร
เองก็ไม่ต้องไปนี่ถ้าเองค้างอ่ะเอ้ยนกหวีดขาย เราเราจะเอาให้ เราจะ ดูราคามันเปลี่ยน
ให้ให้พวกเขา
อู้
เลยเหรอ
เล่นไอ้นี่ tutorial ไม่เสร็จก่อน
ขึ้นมาได้เลยพี่หมาพี่หมาได้
อย่าเพิ่งพามันมาไหน
มาแล้ว
เปิดไมค์ไหม
เห็นเอ็นชาร์จ
อันนี้เปิดไมค์แล้วครับเปิดไมค์แล้วฮะ
เย่ มา
เสียง
ฮ่า
ตกปลากันเถอะ
ใครอ่ะ
ฮ่าแม่มึงเออ
ตรงนี้ หรือว่าจะตามเขาไป
ไป
ตามเขาไปดีกว่า
อุ้ย ตกอุ้ยแอดมินมาว่ะเอาเรื่อง
ก็ไปเกาะแรกดิ
แอดมินมาเดี๋ยวเราต้องไปเกาะแรกเลยเพราะว่าแอดแอดมินเราขี้เกียจไปเกาะอื่น
อู้
แอดมินมาอย่างนี้เราต้องอยู่เกาะแรก
ไปเลยเปิดไมค์ไหมอ่ะพี่หมา
แอดมินมาก็ดีแล้วนะเพื่อน
เนี่ยเปิดเปิดไมค์อยู่ครับ
เขาบอกว่า Roblox เป็นแบบที่ดี
มาตกปลาวิธีการตกปลาก็คือกดปุ่มที่ เขา
เขาบอกว่าอะไรวะเพื่อนเขาบอกว่าอะไรวะ
ไว้หน้าจอ ถ้ากดปุ่มที่ขึ้นไว้หน้าจอ
อ๋อ
เฮ้ยคน
ก็จะได้ปลา
ที่เป็นกบอ่ะเขาโดนแบนมาอีกแล้ว เขาพูดคำหยาบออกไป
ทำไม ถึงเป็นแบนอีกแล้ว
เขาพูดคำหยาบออกมาไง
ฉันไม่พูดฉันไม่พูดฉันฉันฉันไม่พูด
พูดถึงว่า อ้วน
ไม่พูด
คำที่เองพูดไหม
ไม่พูด
แค่ ฉันไปแล้วนะ
ไม่พูด
หึ
ฉันได้สาหร่าย สาหร่ายไม่ค่อยดีอู้ ปลาอะไรเนี่ย
แกแกเท่าฉันป่ะล่ะเท่าฉันป่ะล่ะบีดี้ป่ะล่ะอยู่ในชาร์จเบ็ด
พี่หมา ตกปลาได้ตัวนี้ไหม
ยังไม่ได้เลยตอนนี้
เดี๋ยวฉันตกให้ดูฉันตกทีเดียวได้อะตกทีเดียวได้
โอ้เจ๋ง เอ๊ะ
อืม
เจ๋งอ่ะ
โคตรดีอะ
ได้ปลาอะไรอ่ะลีโม่ เธอได้ปลาลีโม่เหรอ
โห ใบหน้ามันเหมือนหมาจังอะ
ใช่มันคือหมานั่นแหละ
เขาออกไปเล่นแบบนี้กระถาพี่หมาตามทามานี่
โอ้ เฮ้ยเรือนั้นกากเพื่อนเรือนี้กากนั่งเรือนี้ดีกว่า
ฮะ
ก็ฉัน ไม่มีเรืออื่นแล้วฉันก็ต้องเอาเรือนี้ ขึ้นนั่งเลย
ชิวจัดเรือนี้
เฮ้ยแม็กมาเก็ตเกิดแม็กมาเก็ตเกิด
เราจะแบบ โอ้ คนละ feel กันเลยเรือเข้ากับเรือเรา
แม็กมาเก็ตเกิด แม็กมาเก็ตเกิดคน เฮ้ยมาดิขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ ขึ้นมาดิ เรือยักษ์เลย เรือนั้นนั่งได้แค่สามคน
ขึ้น ขึ้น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 
อื้อ
ตกปลาใหม่ดีกว่า
เขาโดนแบนไหมเพราะว่าเขาเผลอพูดว่าอ้วน
อย่าพูด เธออย่าพูดไม่งั้นจะโดนแบน
อ้วน
อย่าพูด
พูดได้
อย่าพูดฉันไม่พูดเพราะว่าฉันเป็นเด็กอยู่
มัน กูกูวาโกสื่อไม่สื่อแกอายุเท่าไหร่
ฉันเพิ่ง ฉันเพิ่งจะขึ้นปหนึ่งเอง
อ๋อแล้วเปิดไมค์ได้ไง
ก็อยู่ดีๆมันก็เด้งมาอยู่ดีๆมันก็เด้งฉันก็ไม่รู้ว่าใครมีไมค์มั่งฉันก็แต่ฉันมาเห็นเธอมีไมค์ฉันก็เลยกด
เดี๋ยว
ร่วมเข้าเป็นเพื่อนฉันก็เลยได้คนมีไมค์มา
เหมือนกันเลยฉันก็ ไมค์มันก็เด้งขึ้นมา
เธอเล่น iPad ใช่ไหมไม่
ไมค์มัน
Let
หมา ย
Let me see
นี่คือเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ว้าวเซอร์ไพรส์มากคือปลาอะไรอ่ะปลาตะเพียนปลาตะเพียนยักษ์ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันคือเอ่อปลาปลาหล่อฮั่น
ปลา ปลาดาบ
ฮะอะไรนะ
ปลาหัวดาบ
หัวดากมันเป็นหัวหรือมันหรือหัวหรือดากกันแน่
ใช่
อ๋อหัวดากปลาหัวดาก <laughs> ชื่อแปลก
ก็ฉันไม่รู้จัก ว่ามันชื่ออะไร
ตกปลาอยู่ตรงนี้นี่เอง
ฉันมี น่าจะมีปลาหัวดาบสองตัว
ๆอ๋อหัวดาบ
แล้วมีตัวเท่าฉันไหมล่ะ
อ๋อหัวดาบ
มีตัวเท่าฉันไหมล่ะเล็กสุดเลยเล็กสุดเลยเนี่ย
ฟังผิด
ฉันให้
ไม่มีใครมองเห็นอะ
ฉันให้ยังไงอ่ะ
เชดปลาซิวหรือว่าลูก
ให้ปลายังไงอ่ะให้ปลายังไง
ตัวเล็กตัวเล็กมาก
ไอ้
นี่มันปลาปลาดนตรีมันมีอ่า
ไอ้นี่
คีย์ขึ้นมาอยู่
เอ้ยใครมีเบ็ดนี้มั่งเบ็ดแอดมิน
เป็ดแอดมินฉันไม่มีเป็ดแอดมินแต่ฉันขอกลับก่อนนะ
เบ็ดนี้ดี เบ็ดนี้ดีสุดแล้วเบ็ดนี้ดีสุดแล้วไม่มีใครหา
มาเร็วตามฉันมา
ไปเรือคลาสสิกของเรา
ฉันบอกแล้วไงเพื่อนว่าเรือแกมันกาก
อย่างคลาสสิกอ่ะ
ก็
เรือเรือแกโคตรเบาอ่ะ
แบบคลาสสิกมาก
ก็ฉันไม่มีเรืออื่นแล้วฉันก็ต้องซื้อเรือนี้เบาหรือไม่เบาก็ได้เพราะว่าฉันเป็นเด็ก
แกเรือ แก แกมานั่งกับฉันก็ได้นะเพื่อน
อืม
ถ้าแกมานั่งกับฉันแกบอกแกรู้นี่นะฉันจะย้อนกลับมาได้
เออนั่งตกปลาอย่างนี้ได้ด้วย
เห็นฉันไหมเพื่อน
ไม่มามาลุกขึ้นแล้วก็มาตกแบบนี้
อืม นี่กำลังตกอยู่
ไม่ฉันจะไปหาเรือเล่นแล้วเราไปแล้วไปหาเรือแล้ว
ปลาอะไรวะเนี่ย โอ้ตัวเล็กอีก เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้
รองเท้า speed เย้รองเท้า speed
มันดีเหรอรองเท้ามันดี
อยากได้มานานเลยรองเท้า speed
มันดีเหรอ
ดีมาก
เอาไว้ทำอะไรเอาไว้วิ่งเหรอ
จะทำให้วิ่งไวขึ้น
ว้า
คนเรือนี้นั่งได้สองคน
เชด
คนคนที่อยากนั่งเรือแรงๆอ่ะมาเลย นั่งได้สองคน black market มาอีกแล้วโอ้ black market
ฉันได้รองเท้า speed
โคตรฮอตอะเรือเรือเยอะมาก
โหเพื่อนมันหมดยุคไปแล้วรองเท้า speed อะ
ต้องเอารองเท้า slow อะ
ก็ฉันอยากได้ ฉันชอบ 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 และใส่รองเท้า speed ยังไง
มันใส่ไม่ได้มันต้องไปทำก่อนแต่ของฉันได้รองเท้า speed แรงขึ้นสองเท่า
ว้าว
ไหม
งั้นฉันไปทำก่อนนะ
เฮ้ย เจ๋ง
อันนี้ไงที่ฉันใส่อยู่เนี่ยที่ฉันใส่อยู่แกขึ้นเรือฉันมาเดี๋ยวฉันพาไป
มัน มันเหมือนรองเท้าว่ายน้ำเลย
อืม ฉันไม่อยากไปเรือเธอ ฉันอยากไปเรือฉันเพราะว่ามันคือของฉันแล้ว
ฉัน
ตัวเล็กจริง
ที่ใครขับปลา
ฉันบอกกับ
ๆได้มาห้าแล้วนะ
ขายปลาตรงนี้
เนี่ยเราฉันขายปลาฉันขายปลาไปแล้ว
แหมมาแล้วนะ
ทำรองเท้าตรงไหนอ่ะ ทำรองเท้า speed
โอ้ ยแกไม่ขึ้นตามฉันมาเองแกก็ไม่ต้องทำหรอก
ฉันอยากทำรองเท้า speed ฉันได้รองเท้า speed
โอ้แกขึ้นเรือฉันมาแกไม่รู้ที่ทางอ่ะ
ทำรองเท้า speed ตรงไหน เธอบอกฉัน
เดี๋ยวฉันพา เดี๋ยวฉันพาไปขึ้นเรือฉันมา
เลเวลแปดร้อยเลยเหรอเราเลย
เดี๋ยวฉันขอลงไปก่อนนะ
let's go
รอฉันด้วย
เรือเยอะโอ้โหเรือเยอะมากเรืออะไรอีกเนี่ย
เรือลิเวอร์
เชดโคตรเฟี้ยว
นี้แรงร้อยห้าสิบ
ร้อยสิบแรงม้า
ขึ้นยังไงอ่ะ
เฮ้ยอีกคนนึงต้องยืนอ่ะยืนหน้าหน้าเราอ่ะ
ได้เดี๋ยว เดี๋ยวยืนเดี๋ยวยืนให้เดี๋ยวยืนให้
โอเค
ก็ไปยืนข้างในตรงนี้
เดี๋ยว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 
เอ้ ยแล้วไอ้นี่อายุทำไมเนี่ยเราต้องไปนั่งเรือได้นั่งได้สี่คนอ่ะมันมีกันสามคนเองอ่ะ
อืม
เธอซื้อเรือเลโก้มาทำไมอ่ะ
แม็กมาร์เก็ตหายแล้วแม็กมาร์เก็ตดู
ระวังนะพี่หมา
เอ้ยทุกคนใครอยากไปตกเกาะที่ได้เลเวลดีมั่ง
ได้เลย
ไปเลยไปเลย
โอ้ยเสียวมากลมแรงโอ้ยลมแรงลมแรง
เราจำที่ทำรองเท้าไม่ได้แล้ว
ฉันตกปลาไม่ได้
แกมีเงินแค่สามร้อยเองเหรอเพื่อนเฮ้ย
เรือเธอโคตรเร็ววู้เร็ว
ชีดอย่างเร็วอ่ะ
เร็วอะเร็วเร็วเกินแรงเรือนี้แรงร้อยห้าสิบไงไม่เลยเร็ว
โคตรแรง โคตรแรง
อืมเรือไทยอ่ะสองร้อยห้าสิบฉันขอซื้อด้วย
เฮ้ย มีตังค์แค่สามร้อยใครจะซื้อเลยได้อะเออไปตกปลาฟาร์มเวลดีกว่า
ซื้อไม่ได้เลยอะ
ฉันเจอเรือที่เธอมีแล้ว
เจ๋งเราต้องตกปลาให้ได้เยอะก่อน
เองมาตกปลาฟาร์มเวลเร็ว
แล้วเอาปลาไปขาย let's go let's go
Let's go
yeah ว้าวนี่บ่อปลาใครไม่รู้อะเจ้าของไม่อยู่เราตกซะเลยนะ
ตกตรงนี้ ฉันชอบตกฉันชอบตกที่สูง
ทุกทุกคนเพราะว่า ปลาปลานี้มันเก็บเวลดีมาก แถมขายได้แพงด้วย บางทีก็หมื่นกว่า
อืม
บางทีก็พันกว่า
โอ้โห
เฮ้ยปลาตัวใหญ่เหรอ
เธอได้ปลาโอ
ปลาตัวใหญ่มาก
สุดๆเลยแหละ
ปลาของฉันคือปลาตู
ฉันรู้จักมัน มันคือปลาเยลลี่
นี่ปลาอะไร
เฮ้ย
สาเหตุที่มันคือปลาเยลลี่เพราะว่า
ใครอยากรู้ ใครอยากรู้ปลาตัวใหญ่มั่ง
มันดูเหมือนเยลลี่
โอ้ชิตโคตรเจ๋ง
นี่ปลาตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้แล้ว
ให้กี่บาทเนี่ยปลาแบบนี้
แต่ยังไม่ใหญ่มาก มีปลาที่ใหญ่กว่านี้
มา
ใครได้คุณถือ
อุ้ย ฉันได้ ฉันได้ตัวอะไรอ่ะฉันได้ปลาอะไรอ่ะ
ตัวใหญ่มาก
ฉันจะใช้เบ็ดนี้ เบ็ดสีเบ็ดสีรุ้ง
เป็นสีรุ้ง เรืองแสงด้วย
นี่มันจะลด มันจะลด ให้ให้มันเร็วขึ้นสิบเปอร์เซ็นต์ ลดให้มันมี speed สิบเปอร์เซ็นต์นะ มันก็เลยดีมากเลยอะ แต่แต่มันโอ้
โอ
ปลายัก้ษ์ ลดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ชิต
โอ้ไม่
ลด
โอ้ย
ลดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อะ
ให้ปลาแต่ละตัวโคตรเจ๋งอ่ะ
โอ้ย
เธอได้ปลาโอพีขนาดนั้นได้ไงอ่ะด้วยเบ็ดเก่า
ฉัน
โคตรเจ๋งอ่ะ
เนี่ย
ฉันยังเป็นเบ็ดใหม่อยู่เลย
มันลด มันมันมันลบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อะ มันโคตรช้าเลย ฉันจะปล่อยมัน ฉันปล่อยมันก่อน เดี๋ยวฉันเอาจริงแน่ตอนนี้ เพราะว่าฉันใช้เบ็ด ที่ฟันได้ด้วย
โอ
ปลาตัวนี้เห็นไหม้ โคตรกาก
my god
ฉันได้ปลาโอพี
นี้ ปลาโอพีอะไรปลาโอพีปลากาก
เจ๊ตัวอย่างใหญ่อ่ะ
ปลากากฉันไม่รู้ว่าปลากากแต่ตัวมันดูโอ
สองจุดห้า หกจุด ตัวนี้หกจุดแปดกิโลกรัมเนี่ย
โอ้ โอ้โห มันขายได้แพงนะตัวนี้ ตัวเมื่อกี้ที่คุณถืออะ
ตัวที่เบ็ดเก่าตกได้ใช่ไหม
แพงมากเลยนะ ไอปลาโอพีอันนั้นที่เราตกได้แล้วก็ปล่อยออกไปอ่ะ มันขายได้หมื่นนึงอ่ะ เฮ้ย ใครโดนแบนไหมวะ มีใครบ้างที่โดนแบนไหม
ฉันได้ปลาโอพีไหม
นี่ เดี๋ยว add ชื่อหมาก่อน
โอ้ shit
add ชื่อหมา add ชื่อหมาแป๊บนึง
ได้เลยครับ โดนแบนไม่เลยห้านาที